จะมา
ครับ
ก็พูดในใจอ่ะ บอกว่า อยากจะรำ
อืม
ปรากฏว่า
ตรงนี้ยังพอคุยได้อยู่
หวยลาว
นั่น
แต่ข้างใน
ถูกบนล่าง
ต้องไหว้
ตัวละบาท
บนล่างเลย
ครับ
โอ้ยไม่เป็นไร คุณแม่สวัสดีครับ
ไหว้ด้านนี้เลยครับลุงสวัสดีครับ
เฮ้ยมามา
ด้านนี้เลยนะลุงนะจ้า ครับ ได้เข้ารับได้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 
จะจะเอาไป
เดี๋ยวนะ
ไหมแล้วเอาออกมาเพราะว่า
ได้ได้ได้
ถ้ามา
แต่ต้องออกมานะ
ออกมาใช่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคนว่า
ถ้า
ไม่ไม่ไม่เอาไปไป
ผมไม่ใช่อะไรแต่ผมอนุญาต
ถ้ามาแบบนี้
แต่ทูบไม่ต้องจุดเนาะจุดตรงนี้เนาะ
อ่าไปดูตรงนี้
ได้ได้ อันนี้เราถือไปแล้วคุณยายถือออกมา
อ่า
เอามาวางตรงนี้ได้
อ่า
ถ้ามีมาแบบนี้ต้องมีข่าวดีแน่นอนเลย อีสวัสดีครับคุณยายแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ยายจะ
นั่นแน่ ยายจะมาลำ
แม่เสียดายหลานกำลัง
จะไปรำ
จะมาลำเหรอ
แต่งตัวอยู่ชุดไทย
คืออย่างนี้
เอาเอาเอา
นาทีน้อยกำลังแต่งตัวอยู่มา
ก่อนที่จะ มาครั้งแรกๆที่
จะรำคู่กับคุณยายซะหน่อย
แรกๆเลยที่จะมา
ครับ
ก็พูดในใจอ่ะบอกว่า
ได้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 แล้ว
อยากจะรำแต่ว่า
อืม
ยายเลย
เออก็ไม่กล้าไงเพราะไม่ค่อยเห็นมีคนมาลำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วบอกว่าเอออยากจะรำ
ครับ
ครับ
แต่แล้วปรากฏว่าโอ้ยอย่าออกกล้องนะ
ออกต้องออกแล้วอย่างนี้ต้องออกแล้วต้องออกแล้วต้องออกหน่อยนะวันนี้
ไม่เป็นไรปิดปากไว้อยู่
วันนี้ต้องได้ออกหน่อยนะ
ปิดปากไว้อยู่นะแม่เนาะ
ตัวเราต้องแสดงความดีๆให้ชาวโลกรับรู้
เออ
ก็ได้เพราะปลูก
แล้วแล้วทีนี้ปรากฏว่า
ในความรู้สึกครับ
เออความรู้สึกแล้วแต่แล้วปรากฏว่าก็
น้ำจะแรงแค่ช่วงนี้ฮะทั้งเส้นนะ
ถูกทุกวันที่บอกไงแต่ว่าเล่นบาทเดียวนะไม่ได้
อืม ครับ
โอ้
เล่นเยอะ
ต้องต้องเอาสูง
อืม
เออ
ต้องต้องสูงระดับนี้น้ำจะอยู่ประมาณนี้ฮะ
แต่แล้วก็ เอ๊ะพี่อ๋อถูกอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยหน้าฝนเดือนเจ็ดเดือน
อืม
แต่แล้วพอ
แปดนะน้ำจะอยู่ประมาณแต่มันลงไวนะ
พอ
น้ำบนดอยนี่ลงไว
ไม่ได้รำ
อืม
ก็ไม่ถูกเลยจนกระทั่งเมื่อวานนี้
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
อืม
เมื่อวานนี้ก็บอก
ผมอยากข้างในแต่ป่าไม้
สงสัย บอกจะรำแล้วไม่มารำเพราะเห็นทุกคนมาแบบ
เนี่ยตอนนี้ผมผมขอบริจาคเสื่ออยู่เนาะแต่ไม่เอาเงินนะผมขอซื้อเสื่อมาเลย
มามามาบอกว่าจะรำก็มารำใช่ไหม
ครับ
แบบพับได้ผมได้นั่ง
แต่พี่อะไม่ได้มา
ตอนนี้
อืม
เออแล้วแต่แล้วปรากฏว่า
ป่าไม้ก็จัดที่นั่ง เนี่ยเสร็จแค่นี้ดู
ก็เลยบอกพี่จุ๋มพี่จุ๋มพรุ่งนี้เราไป
อย่างที่เขาไปสงสารคนแก่ ผู้สูงอายุเนาะ
ไปไปได้ไหมไปพาปุ้ยไปได้ไหมไปไหว้ท่านหน่อยเพราะว่า
ครับ ได้ได้
มีความรู้สึกไม่ถูกเลยตั้งแต่
ครับ ครับ
โอ้เป็นอาทิตย์เหมือนกันน่ะ
อืม
แล้วแต่เราก็เลยบอกว่า
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
ปรากฏว่า
เดี๋ยวตรงนี้ยังพอคุยได้อยู่
หวยลาว
นั่น
แต่ข้างใน
ถูกบนล่าง
ต้องไหว้
ตัวละบาท
บนล่างเลย
ครับ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ได้ได้
พูดเล่นหรือเปล่าแม่ตัวละบาทนี่
น้ำตรงสูงสูงหน่อย
พูด
จริงๆคือ
ตรงนี้
จริงนะ
เป็นคนที่ไม่กล้าไงเพราะเป็นคนไม่ถูกไม่ซื้อแล้วไม่ค่อย
แต่ข้างในคงไม่ได้ครับ นี่ก็ขอทำ
โอ
ถูก
้
อ่าก็แบบ
บินก็จะมาทำให้หลายอย่างติดหลายอย่างเนาะ
เล่นทีละบาททีละบาทก็อย่างแต่ก่อนที่แรกๆที่
บินเขาก็มีงบให้แต่ทีนี้ติดป่าไม้ครับ
ที่เนี่ย
มันเข้าไปลึกด้วย
ครับ
ทุกทีก็จะแบบ
กิโลกว่าครับ
ถูกครั้งนึงแล้วก็หายไปไง
หายไปเลยอื
อ่าแ
ม
นี่นี่ตรงไหนตรงนู้นเหรอ
ต่แล้วปรากฏว่าพอมาพอตอนท่านเนี่ยปรากฏก็ถูกทุกวัน
ได้ถ้าริมถนนก็ได้
คือจาก
ติดต่อ
แค่เกือบไม่ถึงร้อยอะ
แต่ว่าเดี๋ยวคนจะไปเพ่นพ่านเดี๋ยวรถจะอันตราย
ที่มาเจ็ดร้อยกว่าบาท โอ้พูดถึงว่าถ้า
อืม
ถ้าอยู่ตรงนี้จะปลอดภัย
เราซื้อเป็นพันน่ะเท่าไหร่ละ
เออก็
ใช่
เออใช่ไหมเออไร
หลายหมื่นนะนะเออเออ
เออ
สมัยทำทางนี่เขาเรียกศาลเก่าชื่อศาลเจ้าพ่อเสือ
ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็เลยบอกพี่ เออ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นเจ้าแม่อะไรแล้วไม่รู้นะ
งั้นก็ เปลี่ยนเป็น
เพราะว่า
ก็เลยก็เลยนั่งนึกว่าสงสัยจะเป็นอันนี้ที่ทำให้เราไม่ถูก
ใช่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  ศักดิ์สิทธิ์นะ ตอนตอนขยาย ตอนขยายเส้นทางนี้
อืมตั้งแต่
ก็เลยชวนก็มา
ทำทางได้นะ
ก็เป็นเพราะว่าคุณคุณแม่บนเอาไว้ว่าจะมาลำให้แ
เสียเวลาตั้งเดือนสองเดือนแล้ว รถแทรกเตอร์
อ่า
ต่ไม่ได้มีโอกาสมาลำสักครั้ง
แล้วต้องย้ายเขา ทำพิธีร่างทรง
เออเพราะเห็นไม่มี
ภายใน
ดี
ภายในหนึ่งอาทิตย์ก็เลยไม่ถูกเลขเลย
เออไม่ถูกเลย
ตัดสินใจเมื่อคืน
เออ
บอกปู่ว่าจะมารำให้วันนี้
เออเออ
ก็เลยถูกเลข
มีมีเอา
เออถามพี่พามาไหม
ต้น
บนล่างเลย
เขาบอกมาเออบนล่างเลยเออ
นั่นไงแต่ว่า
หนึ่งบาท
ตอนเต็นท์มาเมื่อ
มาก็ได้อยู่นะ
<laughs> ความสุขของคนแก่
เขาเลยมาทำหลังคาให้อ่ะคนที่เขา
อายุเท่าไหร่แล้วแม่
เตา
เขาเคยได้
เจ็ดสิบกว่าขึ้นไป
เจ็ดสิบแปด
ชุดไทยแขวนเต็มเลย
เจ็ดสิบสอง
โอ้
นะแต่โอ้
เกินเกินโกงอายุ
จะเอาแต่เลขแปดอย่างเดียวเลย
<laughs> ถูกทั้งบนและล่างนะนะแม่เนาะโอ้โชคดีมากเอางี้วันนี้จะไปรำข้างในใช่ไหม
พายายเข้าไปนะ แต่ข้าง
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะตามคุณไปดูคุณใหญ่รำ
ในได้ได้ได้ เออเดี๋ยวไป
นะครับเราจะรำสวยเหมือน ตอนเป็นสาวเคยรำไหม
โถ นางลำสมัยคึกฤทธิ์เรียน
นู่นว่าแล้วไหมนะต้องเป็นนางรำแน่นอนเลยอ่ะเดี๋ยวเราตามคุณแม่เข้าไปนะดูรำ
เขาอยู่ที่ไหนกันครับ
จุดธูป
ช้ำสนไง
เขาแคมป์สุด
คุณ
โอ้ภูแก้ว
คุณแม่จุดธูปไว้ก่อนไหมจุดธูปตัวเลขไว้ก่อนไหมเออจุดธูปไว้ก่อนเดี๋ยวเรา
อ่าใช่ใช่
ผมก็อยู่ซอยภูแก้วอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเข้าไป ไปรำโอเคครับเดี๋ยวเราลุ้น
แล้วหลังสเต็กเหรอ
ถูกทั้งบนและล่างไปได้จากไหนนี่น่ะ
อ๋อของเพทายป่ะรีสอร์ท
ฮะ
ไปได้จากไหนมา
เพทายกับผมซี้กันรู้จักกันอยู่
ที่ไหนเล็ก
ทั้งบนเลยล่ะเออ
เขาเป็น ทหารเก่า
ก็
อ๋อบ้านเช่า
นั่งนึกที่วันนั้นที่คุณอ๋อไปดูตรงนู้นน่ะที่บอกว่าตีห้าแปดสามอะไร
อ๋อ
ครับอืม
นั่นน่ะ แล้วมันออกสามแปดไง
โอ
ผมมาอยู่ตรงนู้นนานละห้า
้
ใช่ไหม
สิบปีละ
ใช่วันนี้งวด
เออ
มาตั้งแต่สมัยที่ว่ามีคอมมิวนิสต์อะครับ
แล้วก็สองหกหกสองของใครอ่ะ
ของจอนนี่
ก็เลยปักหลัก
อ่า
โอ้ครับเอาละดีโชค
อยู่นี่เลยฮะ อ๋อหลักนะครับ
พร้อมกันทั้งบนและล่าง
คนคนบ้านเดียวกันเนาะ
โอเค
สมัยก่อนก็ที่ลมสักแหละ
บาทหนึ่ง <laughs> ก็ยังดีไม่เป็นไร
ครับ
มาเดี๋ยววันนี้ คุณแม่ หลังจากที่แกบ่นเอาไว้ตั้งแต่นานนั่นแหละ
ป่ายะคาใช่ไหม
แต่ว่าไม่ได้มาลำให้คุณปู่สักที
บางจากอะเนาะป่ายะคาไง
วันนี้
เอาบางจากเก่าไปเปลี่ยนเป็นพีที
ก่อนที่จะมาบอกปู่ว่าจะมาลำให้แล้วก็ถูกทั้งบนและล่างนี่แสดงว่าปู่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะนี่นะ
ค่ะ ก็ก็ถึงสงสัยไงเพราะตอนแรกเนี่ยพอพูดเสร็จปุ๊บ
หนาว หนาวกว่านี้เยอะเพราะว่าต้นไม้มันเยอะ
ก็สวดสวดสวดเสร็จก็ออกมาดูดูว่าว่าถูกหรือเปล่าปรากฏ
อืม
ครับครับ
อืม
ว่าเฮ้ยบนล่างเลยเหรอ
อุ่นนะ
เออจากตอนแรกเหลือห้าสิบกว่าบาทอ่ะเฮ้ยมาสามร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ย
เออ โอ้โหแน่นอนแน่นอนเอ้า
เออ
มาเดี๋ยวเราลุ้นตัวเลขก่อน
เดี๋ยวต้องเอาเอาเอานั้นไปด้วย
อืม คุณแม่ อายุเจ็ดสิบสองนะครับมาลำให้ปู่
ล้ม
นี่ จบแล้วอู้สุดยอดลำสวยมาก นางลำเก่านั่นนี่ ลำสวยจริงๆครับสุดยอดเลยครับอู้ นะเดี๋ยวเราออกไปดูตัวเลขกัน คุณยายนะคุณแม่อายุเจ็ดสิบสองโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เคยเรียนนาฏศิลป์มาหรือแม่
อ๋อไม่ใช่
นี่
ตอนอยู่ธรรมศาสตร์ไปเล่นกับของอาจารย์คึกฤทธิ์
โอ้ ตอน
แต่เขาแต่เขาก็ไปเล่นที่ โรงเรียนนาฏศิลป์
อืมอืมอืม เอออันนี้เขาเรียกลำอะไร
เชิญพระขวัญค่ะ
สอะ
เชิญพระขวัญ
เชิญพระขวัญอืมสวยจริงๆ พูดได้เป็นได้ชมเป็นบุญตาเนาะตอนหลังใส่ชุดมาหน่อย <laughs> ใส่ชุดเนาะสวยๆอ่ะนะครับเดี๋ยวให้พ่อ
จ้ะ
ตั้งสมาธิเลยครับแม่เด้อ ขอปู่ให้ได้
ให้ได้รางวัลใหญ่
เออแต่ไม่ซื้อแล้วนะบาทหนึ่งไม่เอาแล้วนะ <laughs> เอาสักห้าบาทสิบบาทนะไหมเนาะอ่าปู่เด้ออุ้ยลำสวยจริงๆครับ ตั้งแต่เราถ่ายคลิปมาเป็นระยะเวลา เจ็ดแปดปีเนี่ย ผมเพิ่งเห็นนี่นะครับนะผมเพิ่งเห็นคุณยายลำสวยที่สุดเท่าที่ผมไปถ่ายคลิปมาเลยนะ พูดจากใจเลยเนี่ยโอ้สวยจริงๆครับ สุดยอด
น่าจะใช่นะเออ
เดี๋ยวนะก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้แฟนผมถ่ายไปอยู่
น่าจะตัวใหญ่ๆใช่
ศูนย์หนึ่งแปดน่าจะใช่แล้วนะ ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปด
ใช่ไหมน่าจะใช่ไหม
ครับครับแม่
ได้ได้เชิญด้านนั้นจ้าใครที่จุดธูปแล้ว มาด้านนี้เลยนะครับ
โอเค ได้เลข
ไหน
นี่ไงศูนย์หนึ่งแปด
เดี๋ยวเราเดิน
โอเคครับนะครับเป็นเลขที่ คุณแม่นะครับถูกทั้งบนและล่าง
นำออกมาทิ้งจุดนี้นะครับเพราะไม่มีที่ทิ้งขยะนะครับ
ทั้ง ทั้งบนและล่างนะครับงวดที่แล้วงวดเราอ่ะมาตามกันต่อครับกับคุณยายอายุเจ็ดสิบสองในงวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ